จ๋า ครับ ครับครับครับแป๊บหนึ่งครับผม ถามอะไรถามอะไรลูกถามอะไร ทำไมลูกทำไม ครับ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  โอ้ทำไมแม่มาช้าเหรอลูก อ๋อแม่มาช้า แม่มาช้า แม่มาแล้วไงลูกแม่มาแล้ว แม่มาช้าเหรอลูก ถามอยู่นั่นน่ะเรียกอยู่นั่นน่ะ เรียกนั่นน่ะคุยเก่งอ่ะเราอ่ะ ดูสิเนี่ยดูสิเนี่ย คุยเก่ง พระสุขเนี่ยคุยเก่งมาก เอามือ ชอบเอาหัวใส่มือแม่ อืม อืมอืมอืม อึ๊บลงข้างล่าง ถูใหญ่ถูใหญ่ ถูใหญ่ ครับ รับมั่งรับมั่งรับมั่ง จับอยู่กับข้าวอะไรจับอยู่กับส้มๆมีไหมลูก คุยเก่งเงี้ยอยู่กับส้มๆไหม อยากออกมาเดินใช่ไหม อ๋ออยากออกมาเดิน อ๋ออยากออกมาเดินกับน้องๆกับเพื่อนๆยังลูกยัง เดินได้นิดหน่อยพอนะลูกนะ เดินมากกว่านี้ไม่ได้ เดี๋ยวให้หนูได้ทำหมันก่อนนะ แม่กลัวหนูจะกัดน้อง แม่กลัวหนูจะกัดน้องๆไงลูกทำหมันก่อน นะ รับเล็บรับเล็บรับเล็บ รับเล็บ เดี๋ยวแม่จะเอาออกเป็นบางครั้งบางคราว เดี๋ยวแม่ให้หมอดูก่อนนะ เอาไปให้หมอดูก่อนนะวันนี้นะ รู้ไหม เพราะว่า ตอนแรกว่าจะไปตั้งแต่วันอังคารแล้วพอดียังไม่ว่าง วันนี้จะไปให้หมอดูนะ ว่าทำหมันได้หรือเปล่านะ เพราะว่าหนูต้องฉีดวัคซีนไง ไม่รู้ว่าหมอจะยอมทำไหม ต้องฉีดวัคซีนก่อน ทุกครั้งหมอจะให้ฉีดวัคซีน3เข็มก่อนนะคะ ถ้า3เข็มนี่รอถึง3เดือนเลยนะ แต่ทีเนี้ยแมวใหญ่อย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าหมอจะทำให้ก่อนหรือเปล่า ต้องถามดูก่อนนะคะ อยากเล่นกับน้องๆ เห็นน้องๆเล่น เห็นเล่นเพื่อนเล่น อยากเล่นบ้าง อดทน ใจเย็นนะ ใจเย็นนะลูกนะ เดี๋ยวได้เล่นกันนะ รู้ไหม อ้าว <laughs> มันตั้งท่าไม่ได้ เอ้า จะตามไปทำไมลูก ตามไปทำไม เอาใหม่ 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 ลุก อึ๊บ อึ๊บ ลุกขึ้น ลุก ลุกขึ้น อึ๊บ เก่งมาก เก่งมากๆเลยค่ะลูก เก่งที่สุดเลย เอ้า <laughs> ลุกขึ้น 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 หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ข้าวสุก ข้าวสุกครับ สุกครับ หนึ่ง สอง สาม ลุก แน่ สามสีไม่เอานะลูก สามสี ไปโน่นแล้ว ไอ้อ้วน มาลูกมา ทางนี้มา จะเล่นแต่ใต้ไอ้นี่ <laughs> จะเข้าแต่ใต้แผ่นปู โอ้ยป้าก๊วย วิ่งไม่ดูอายุตัวเองเลยนะ วิ่งเนี่ยไม่ดูอายุตัวเองเลย จ้าลูกแม่ถ่ายคลิปหนูก็ อ้อนแม่ตามอ้อนแม่น่ะลูก ส้มๆอ่ะลูก ค่ะ จ้าตามอ้อนแม่ตลอดลูกนั่งตรงไหนไม่ได้เลยแม่ หนูรักแม่มากใช่ไหมคะ ได้ไงคะลูก แม่จ๋า จ้าไม่รู้แล้วค่ะลูกจ้า ค่ะหนูรักแม่แม่ดูน้องก่อนดูป้าก๊วยก่อนเอาป้าก๊วยวิ่งแล้ววิ่ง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 ไปนู่นละโอ้โหวิ่งลืมอายุ ตัวเองแล้วก็วิ่งมาอีกรอบนึงคอยดูนะ ดูนะข้าวสุกสงสัยอ้าว ดูป้าก๊วยวิ่งลืมอายุ ป้าก๊วยวิ่งลืมอายุ เดี๋ยวคอยดูป้าก๊วยจะมาอีกรอบไปแล้ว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 ไหนไปไหนฝั่งไหนฝั่งไหนไปไหนละ เอาอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนข้าวสุกสงสัย ข้าวสุกวิ่งอะไรกันวะ วิ่งอะไรกันวิ่งอะไรกัน เป็นอะไรกัน เราวิ่งด้วยเราอยากวิ่งข้าวสุกบอกอยากวิ่งอยากวิ่ง โอ้ยคนนี้ก็เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนนะคะดูเขาวิ่งกันลูกดูน้องวิ่งกันข้าวเหนียวข้าวปั้นข้าวตังป้าก๊วยวิ่งกัน วิ่งกันป้าก๊วยก็วิ่งลืมอายุข้าวสุกก็อยากวิ่งมั่ง อ่ะนี่ป้าก๊วยอยู่นี่ป้าก๊วยอยู่นี่ไปโน่นละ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  ไปละวิ่งลืมอายุวิ่งลืมอายุ ข้าวสุกอยากเล่นมั่ง ข้าวสุกบอกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นเย็นใจเย็นเดี๋ยวให้เราได้ทำหมันก่อนแล้วเราจะออกมาวิ่งด้วยนะข้าวสุกว่า ใช่ไหมลูก โอ้ย ใช่ไหมลูกข้าวสุกใช่ไหมฮะ ฮะ ข้าวสุกบอกรอใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเราไปวิ่งด้วยใช่ไหม ฮะอยากวิ่งด้วยใช่ไหมลูก โอ้ดูเตรียมท่าวิ่งกับเขา เตรียมท่าวิ่งกับเขาเหรอลูก โอ้โหเขาวิ่งกัน ครับ ครับ อยากวิ่งเหรอลูก ครับ อยากวิ่ง โอ้อยากวิ่งกับเขา เขาวิ่งกันเหรอลูก เขาวิ่งกันสนุกใช่ไหมลูกน่าสนุกใช่ไหม ใจเย็นๆนะ ครับใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวได้วิ่งนะ ใจเย็นนะ ครับ คนนี้ก็อยากวิ่งมั่ง <laughs> คนนี้ก็อยากวิ่งมั่ง เอ้ยเล่นกันสนุกสนานใช่ไหมลูก ป้ากล้วยป้ากล้วย ป้ากล้วยเขามีความสุขมากเลยนะตอนนี้ ข้าวต้มโชกุนข้าวกล้องอยู่ข้างนอกกรง อยู่สวนหย่อมครับ ข้าวสวยจะไปหาป้าใช่ไหม ข้าวกล้องอยู่สวนหย่อมเรียกแม่ เรียกเพื่อนๆไป ครับ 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 ครับครับครับ อยู่นี่ก่อนนะ นี่ก่อนนะ นี่นะ ขอบคุณครับก่อน ดูเห็นเขาวิ่งเห็นเขาวิ่งเห็นเขาวิ่งอยากวิ่งมั่งอยากวิ่งมั่ง อยากวิ่งมั่ง อยากให้แม่เปิดตู อยากวิ่งกับเขา โอ้โห ดูเขาวิ่งกันดูเขาวิ่งกันดูเขาวิ่งกัน โอ้โหป้ากล้วยวิ่งกับข้าวเหนียวข้าวปั้น ดูลุ้นเขาลุ้นเขา อ้าว มาอีกแล้วส้มๆ เข้าสุกเดี๋ยวค่อยวิ่งนะลูกนะ เดี๋ยวค่อยวิ่งนะเดี๋ยวค่อยวิ่งนะเดี๋ยวค่อยวิ่งนะลูกนะ ดูเข้าไปก่อนนะลูกนะ โอเคครับขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ